คุณแอนและคุณบอยรวมถึงน้องเพชรน้องบอยค่ะ
มาแล้วทุกคนน่ารักมาก
สุดยอด
อุ้ย นอนดูสิ
โอเค เดินแบบลงไปข้างล่างได้เลยนะคะ
มาเร็วมาเร็ว
ขอความร่วมมือทุกคนไม่เดินเข้ามานะคะ
เป็นตาสร้างแท้พี่น้องเบิ่งเนี่ยหัน
ขอความร่วมมือทุกคนไม่เดินเข้ามานะคะอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
เดินแบบเลยค่ะน้องเพชรน้องบอยขอเสียงกรี๊ดหน่อย
เอ้ยเก่งจังเลยอ่ะน่ารัก มาแล้วเต้าแฝดของเรา โอ้ย พี่บอยกับแอนดูดีมาก เอ๊
น่ารักมากค่ะคอนเซ็ปต์คือสีฟ้า
มาเร็ว อ้าว เอ๊คนเยอะมากจริงๆยังไม่ถึงยังไม่ถึง <laughs> มาก่อนมาก่อน โอ้ย <laughs> พี่บอย <laughs> ตกใจกันเฮ้ยฮึบฮึบ
คนไหนน้องเพชรคนไหนน้องบอยคะ
เฮ้ย แยกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นใคร ใส่เอวหน่อยใส่เอวหน่อย <laughs> เมลอนหน่อย โอ้ยนี่ก็ยิ้มจนแก้มจะแตกแล้วเอ็นดูเฮิบเฮิบเฮิบเอ เอ ไปแล
นี่คือ้ซ้อมเดินมาแล้วนะ
ว ไปแล้วค่ะเข้าประจำที่ <laughs> แล้วก็ดื้อมากด้วยนะแล้วไม่ง่วงนอนด้วยทุกคนโอ้ยเราตื่นเต้น พี่น้องว่าไง แล้วแฟนคลับเยอะมากเลยค่ะวันนี้กำลังใจแบบล้นหลามมากบังเด้อ มาดูสองฝากฝั่งคนแน่นเลยจ้า